กัลยาณมิตรเจ้าขาในวันนี้นะเจ้าค่ะก็ได้ทำคานนะเจ้าค่ะแล้วก็เทปูนนะคะ อีกไม่นานก็พอปูนเสร็จตัวแห้งเสร็จแล้วก็จะแกะแม่พิมพ์เจ้าค่ะ ที่กัลยาณมิตรได้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือศาลาวิปัสสนากรรมฐานของพระแม่กวนอิมนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นบริเวณฐานแปดเหลี่ยมทั้งหมดเจ้าค่ะ และรายชื่อแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคที่กัลยาณมิตรนั้นนะเจ้าค่ะให้อิมเขียนชื่อวันเดือนปีเกิด เมื่อตอนนั้นเนี่ยเราใส่ที่เสาเอกเสาโทแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ทำพิธีกันโอ้โหกันแบบเต็มอิ่มเต็มบุญมากๆเลยเจ้าค่ะ
ได้รับความเมตตาจาก
และในครั้งนี้
ปู่ฤาษีเกศแก้วแห่งอาสม
ค่ะและในครั้งนี้นะเจ้าค่ะเราจะทำฐานวิหารของพระแม่กวนอิมนั่นเองเจ้าค่ะ ซึ่งบริเวณตรงนี้เจ้าค่ะ เป็นบริเวณที่ให้กัลยาณมิตรทุกๆท่าน ได้มาวิปัสสนากรรมฐานภาวนาที่ธรณีแห่งนี้นั่นเองเจ้าค่ะ และเราเนี่ยนะเจ้าค่ะก็จะนำแผ่นเงิน แผ่นทอง แผ่นนาคมาบรรจุที่ฐานของศาลาวิหารพระแม่กวนอิมนั่นเองเจ้าค่ะสำหรับกัลยาณมิตรท่านใดนะเจ้าค่ะที่จะให้อิมเนี่ยเจ้าค่ะ เป็นสะพานบุญในการเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของกัลยาณมิตรนะเจ้าค่ะ อิมขอน้อมรับเลยเจ้าค่ะนะเจ้าค่ะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่เฟี้ยวฟ้าวนะเจ้าค่ะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะ F E A W F O A W เจ้าค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะเจ้าค่ะ ที่ ไลน์ แอดเฟี้ยวฟ้าวมีแอดข้างหน้าด้วยนะ F E A W F O A W เจ้าค่ะ ซึ่งสถานที่ตรงนี้นะเจ้าค่ะ เป็นบริเวณของวิหารพระแม่กวนอิม เป็นศาลาแปดเหลี่ยมนั่นเองเจ้าค่ะ ในบริเวณตรงนี้เจ้าค่ะ ที่เป็นฐานของวิหารพระแม่กวนอิมนะเจ้าค่ะ อิมก็จะนำแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคมาโรยที่ฐานพระแม่กวนอิมเจ้าค่ะ ตรงนี้คือชั้นหนึ่งนะเจ้าค่ะ และส่วนนะคะ ชั้นสองก็จะอัญเชิญพระแม่กวนอิมสถิตอยู่บนชั้นสองอยู่เหนือหัวเราเจ้าค่ะ เพื่อให้กัลยาณมิตรนั้นนะเจ้าค่ะ ได้มาเดินจงกรมบำเพ็ญเพียรภาวนาข้างบนเจ้าค่ะ ส่วนบริเวณธรณีตรงนี้นะคะ ก็คือให้กัลยาณมิตรนั้นได้มาวิปัสสนากรรมฐานสงบร่มรื่นมากๆเลยนะเจ้าค่ะ ท่านใดที่ต้องการร่วมบุญกับอิมนะเจ้าค่ะ ในการสร้างวิหารพระแม่กวนอิมนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาอิมได้เนอร์อิมจะเป็นคนตอบกัลยาณมิตรและขอกราบอนุโมทนาบุญอย่างสูงด้วยนะเจ้าค่ะ ที่ตรงนี้นะเจ้าค่ะที่เราสร้างวิหารพระแม่กวนอิมเจ้าค่ะ ก็เพื่อให้กัลยาณมิตรนั้นได้มีสถานที่ปฏิบัติธรรมที่สงบนะคะ แล้วก็ได้มาวิปัสสนากรรมฐานสะสมบุญซึ่งกันและกันเจ้าค่ะ อันนี้สงส์มหากุศลเหลือเกินเจ้าค่ะ การที่เราสร้างพระหรือสร้างสถานปฏิบัติธรรม หรือสร้างวิหาร หรือสร้างพระพุทธเจ้า หรือสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะ มีความเชื่อว่าบุญนี้จะตามติดเราไปทุกภพทุกชาตินะเจ้าค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะเจ้าค่ะ อย่าลืมนะ เวลาแอดไลน์หาอิมเนี่ยบอกชื่อ วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็นักษัตรของตัวเองด้วยนะ เพื่ออิมจะได้นำมาบรรจุในแผ่นดวงแบบนี้เจ้าค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของกัลยาณมิตรนะเจ้าค่ะ แล้วก็ ปีเกิดวันนักษัตรของกัลยาณมิตรลงไปในแผ่นดวงเจ้าค่ะ แล้วเราก็เอาแผ่นดวงนี้เจ้าค่ะ มาโรยมาใส่ที่ฐานพระแม่กวนอิมเจ้าค่ะ บุญกุศลมหาศาลเหลือเกินเจ้าค่ะ ขอกราบอนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ ปิติสุขใจมากๆเจ้าค่ะ ศาลาแปดเหลี่ยมนะเจ้าค่ะ